คุณอาจจะคิดว่าองค์กรของคุณไม่มีทางเจอกับภาวะวิกฤต แต่ในความเป็นจริงวิกฤตสามารถมาถึงได้ในชั่วข้ามคืน และส่วนใหญ่มาแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ เมื่อเกิดวิกฤตที่ไม่คาดคิด การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอาจไม่เพียงพอ สิ่งที่คุณต้องการคือการบริหารจัดการที่ดี และมีทีมระบบบัญชาการที่จะช่วยให้คุณตอบสนองวิกฤตได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การมีแผนการสื่อสารในภาวะวิกฤตล่วงหน้า จะช่วยให้คุณมีสติ และรู้ว่าควรจะทำอะไรเป็นขั้นตอนแรก ใครคือคนที่จะต้องพูด ข้อมูลอะไรที่ต้องเปิดเผย และจะสื่อสารกับใครบ้าง และคุณต้องเตรียมตัวอย่างไร และจะสร้างแผนการสื่อสารเชิงยุทธวิธีได้อย่างไร มาหาคำตอบได้ในหลักสูตรการธำรงองค์กรในภาวะวิกฤตและฉุกเฉิน ด้วยการสื่อสารเชิงยุทธวิธี เพื่อรับมือภาวะวิกฤตและฉุกเฉิน เรียนรู้การวางแผนและการสร้างทีมรับมือวิกฤตอย่างเป็นระบบเพื่อปกป้องชื่อเสียงและภาพลักษณ์องค์กรซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งค่ะ สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี ร่วมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้จัดอบรมหลักสูตรนี้ขึ้นสำหรับองค์กรนะคะ เพื่อป้องกันภาวะวิกฤตอย่างที่ได้กล่าวไปค่ะ แล้วพบกันค่ะ